สวัสดีค่ะ ครั้งนี้เป็นครั้งที่ การบ้านให้ไปใช่ไหมคะ บทที่สองนะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านที่ให้ไป เอ่อ ครู ครูให้การบ้านไปข้อที่หนึ่งนะคะ ส่วนข้อที่สองเราลองมาใช้สูตรแล้วก็ทำกันนะคะ อ่า นักเรียนดู อันนี้ครั้งที่ยี่สิบสี่นะคะ ครั้งที่ยี่สิบสี่ อันนี้เป็นจำนวนคู่ละ เอ้ย เป็นจำนวนคี่ละ นักเรียนลองดู ถ้าเป็นจำนวนคี่นักเรียนจะทำยังไง สูตรของเขาจำนวนคี่ สูตรว่าไงคะ n บวกหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสอง ถูกไหม n คือตัวสุดท้าย หนึ่งร้อยห้าสิบเอ็ด บวกหนึ่งส่วนสองทั้งหมดกำลังสองนะคะ เพราะนั้นมันก็คือ หนึ่งร้อยห้าสิบสอง ส่วนสอง ตัดกันออกมาได้เป็น เจ็ดสิบหก นะคะ เราก็ได้เป็น เจ็ดสิบหก กำลังสอง เจ็ดสิบหก กำลังสองได้เท่าไหร่ อ้าวดู หก หก สามสิบหก เจ็ด เจ็ด สี่สิบเก้า นะคะ เจ็ด หก สี่สิบสอง สี่สอง แปดสิบสี่ ได้หก ได้เจ็ด ได้เจ็ด ได้ห้า เพราะนั้นคำตอบก็คือ ห้าพันเจ็ดร้อยเจ็ดสิบหก นะคะ อันนี้คือวิธีคิดนะคะ อันนี้ก็ทำเหมือนเดิมนะคะ อ่ะ ถ้าเจอ ถ้าเจออย่างนี้นักเรียนทำยังไง จำนวนคี่ เพราะฉะนั้นนักเรียนต้องหา เอ่อ หนึ่ง จำนวนคี่ หนึ่งถึงสองร้อยสามสิบห้า ถูกไหมคะ ก่อน แล้วก็มาลบออกจาก หนึ่งถึงเจ็ดสิบเก้า ถูกไหมคะ อ่า ลองดู เพราะฉะนั้น หนึ่งถึงสองร้อยสามสิบห้า ได้เท่าไหร่คะ ก็ต้องเป็น สองร้อยสามสิบห้า บวกหนึ่ง ส่วนสอง นะคะ ทั้งหมดกำลังสอง ลบด้วย หนึ่ง บวกเจ็ดสิบเก้า ส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสอง ข้างบนได้เป็นเท่าไหร่ หนึ่ง เอ่อ ได้เป็น สองร้อยสามสิบหก ส่วนสอง กำลังสอง ลบด้วย แปดสิบ ส่วนสอง ทั้งหมดกำลังสอง อันนี้ได้เป็น หนึ่ง หนึ่ง แปด ถูกไหมคะ กำลังสอง ลบด้วย สี่สิบ กำลังสอง หนึ่ง หนึ่ง แปด กำลังสอง ได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหนึ่งแปดกำลังสองได้เท่าไหร่คะ หนึ่งหนึ่งแปดคูณหนึ่งหนึ่งแปด ได้เท่ากับ หนึ่งสามเก้าสองสี่ ลบด้วย หนึ่งพันหกร้อย ถูกไหมคะ ลบ หนึ่งพันหกร้อย ได้เท่ากับ หนึ่งหมื่นสองพันสามร้อยยี่สิบสี่ คำตอบนะคะ อ่า ทีนี้มันก็ง่ายขึ้นนะคะ ต่อมา ต่อมา นี่เป็นการบ้านไปนะคะ ตอนนี้พอมาถึงวิธีนี้ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ การดำเนินการทางคณิตศาสตร์ มีกฎอยู่ว่า ถ้าเจอเลขยกกำลังให้ทำยกกำลังก่อนนะคะ ให้ทำจากซ้ายไปขวานะคะ ถ้ามีคูณหรือหารให้ทำถัดมานะคะ ให้ทำถัดมา แล้วค่อยทำบวกกับลบนะคะ อ้าว เพราะฉะนั้นเราลองมาดูตัวอย่างที่หนึ่งเลย เราเจออะไรก่อน เจอเลขยกกำลังก่อน เราทำตัวนี้ก่อน เราได้เป็น สามสิบห้า บวกด้วยลบเก้า คูณเจ็ดหารสาม คูณเจ็ดแล้วนะคะ แป๊บหนึ่งแป๊บ คูณเจ็ด อันนี้ คูณเจ็ดนะคะ หาร สาม ลบสิบห้า นะคะ แต่พอมาถึงบวกห้ายกกำลังสอง เราจับไปก่อนเลย ได้เป็นบวกยี่สิบห้า ต่อไปเราต้องทำคูณกับหารตรงนี้ ถูกไหมคะ เราก็ได้เป็น สามสิบห้า ตรงนี้ได้เป็นเท่าไหร่คะ เอ่อ เก้าเจ็ด หกสิบสาม ลบ หกสิบสาม หาร สาม บวก เอ้ย ลบ ลบค่ะ ลบ ลบ สิบห้า บวก ยี่สิบห้า ถัดไปคูณกับหารมันอยู่พวกเดียวกัน แต่ต้องทำจากซ้ายไปขวา ต่อมาเราทำตัวนี้เลยนะคะ เราก็ได้เป็น สามสิบห้า หารกันได้เป็นลบยี่สิบเอ็ด ลบสิบห้า บวกยี่สิบห้านะคะ เราก็มาทำตัวนี้ไปก่อน ได้เป็นเหลือเท่าไหร่ เหลือสิบสี่ ลบสิบห้า บวกยี่สิบห้า ตรงนี้เราได้เป็นเท่าไหร่คะ เราได้เป็นเท่าไหร่ ได้เป็นลบเก้า บวกยี่สิบห้า คำตอบของเราก็คือ เท่าไหร่คะ สิบเท่าไหร่ สิบหกนะคะ คำตอบคือสิบหก ทำแบบนี้นะคะ อ่า เพราะฉะนั้นการบ้านครูก็ให้เป็นบทที่สามนะคะ แบบ เอ้ย โทษ แบบฝึกหัดที่สาม การบ้าน อ่า มีไม่เยอะนะคะ ลองทำดูนะคะ สนุกสนุกทั้งนั้นเลยเนี่ยนะคะ ให้นักเรียนทำไปนะคะ จนถึงเอาแค่ตรงนี้ดีกว่า เดี๋ยวนักเรียนทำไม่ได้ เอา เอาถึง ถึงข้อห้าแล้วกันนะคะ ถึงข้อห้า การบ้านถึงตรงนี้นะคะ เพราะฉะนั้นการบ้านส่งวันที่ สามสิบ สิงหาคม หกสี่ นะคะ การบ้านสองครั้งถึงตรงนี้นะคะ สวัสดี